แต่หน้าตอนนี้จริงๆเนี่ยอีกอย่างหนึ่งค่ะที่เป็นตัวเสริมเรื่องของบุคลิกความมั่นใจและการป้องกันโรคเสี่ยงในอนาคตนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า macane ค่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่า macane จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกท่านเห็นภาพเนี่ยก็จะเห็นว่าเอ๊ะ macane เนี่ยแน่ๆเลยจะต้องมาจัดการกับเรื่องของน้ำหนักหรือเรื่องของพุงหรือเปล่าความจริงแล้วคำตอบคือใช่ค่ะแต่ว่ามันไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถบูรณาการคุณค่ะให้ส่งเสริมในเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วก็องค์รวมต่างๆที่จะเกิดขึ้นทำให้คุณนั้นมีความผอมมีสุขภาพแบบยั่งยืนนั่นเองนะคะคราวนี้นะคะหนึ่งก็คือเรื่องของการเผาผลาญค่ะ อันคืออะไรคะการเผาผลาญก็คือ การเผาผลาญก็คือเป็นกระบวนการเผาผลาญพลังงานในร่างกายที่เรากินเข้าไปนั่นแหละจะเป็นแป้งข้าวน้ำตาลเผือกมันหรือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันก็ตามเพราะเมื่อมีการทานเข้าไปแล้วถ้าเกิดว่าเรามีการเผาผลาญจะมีการย่อยแล้วก็การดูดซึมได้อย่างสมบูรณ์แบบถ้าเราใช้หมดค่ะหรือใช้อย่างพอดีมันก็จะไปส่งเสริมในร่างกายให้ได้พลังงานให้ได้กรดอะมิโนให้ได้กรดไขมันที่จำเป็นในร่างกายแต่ถ้าเกิดว่าระบบเผาผลาญเสื่อมขึ้นมาเมื่อไหร่หมายความว่าที่เล่ามาทั้งหมดค่ะคุณจะได้เปอร์เซ็นต์จากการดูดซึมการเผาผลาญเข้าสู่ร่างกายในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยลงนะคะส่งผลอะไรบ้างถ้าน้อยลงเอาเข้าเยอะๆแล้วเอาไปใช้ได้น้อยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจากคุณตัวเล็กแค่นี้นะคะหรือ L24 L25 จะขยายกลายเป็น L10 35 หรือแม้แต่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ก็ได้แล้วแต่พฤติกรรมการบริโภคนี่คือหัวข้อของการเผาผลาญการเผาผลาญที่ดีจะมีชัยไปกว่าครึ่งจำคำนี้ดีๆนะคะคราวนี้ค่ะหัวข้อที่2ที่จะคุยวันนี้ค่ะคือเรื่องของไขมันสีขาวค่ะนะคะไขมันจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าดูตามเรื่องของตัวลักษณะของตัวงานนะคะหรือรูปลักษณ์ภายนอกของเขาไขมันสีขาวคือไขมันอะไรบ้างคือไขมันที่มักจะอยู่ตามพุงนะคะตามสะโพกตาม ก้นของเราค่ะนะคะแล้วก็หน้าท้องทำให้เรารู้สึกว่าอ้วนมั่มน่ารักจะเป็นไขมันแบบลักษณะนิ่มๆนะคะซึ่งความจริงแล้วเนี่ยไขมันนะไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวแต่อย่างใดแล้วก็ความจริงเขาก็ไม่ได้ร้ายอย่างที่เราเข้าใจว่ากินไขมันแล้วจะอ้วนหรือการมีไขมันในร่างกายแล้วจะอ้วนความจริงแล้วเนี่ยหน้าที่หลักๆเวลาเราทานไขมันเข้าไปอะค่ะมันก็จะให้พลังงานในร่างกายเผาผลาญในร่างกายแล้วเอาไปใช้เป็นพลังงานให้ความอบอุ่นในร่างกายด้วยรวมทั้งไขมันบางประเภทหรือกรดไขมันบางประเภทก็จะเป็นเรื่องของการที่ส่งเสริมในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนที่มีประโยชน์ให้กับร่างกายดังนั้นการกินไขมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่กลัวนะคะแต่เราต้องรู้จักเขาแล้วก็ควบคุมเขาให้ได้แล้วมันจะทำให้คุณนั้นมีความสวยมีความสุขภาพดีแบบองค์รวมค่ะนี่คือหัวข้อที่2นะคะก็คือไข ขาวค่ะคราวนี้ นี้กำลังมีทฤษฎีใหม่ค่ะการใช้ไขมันที่มีประโยชน์ในเรื่องของการทำให้คุณนั้นผอมแบบยั่งยืนไขมันขาวเนี่ยมีเยอะๆไม่ดีเพราะไขมันขาวทำให้คุณอวบใหญ่ขึ้นนะคะแต่ว่าไขมันที่ดีค่ะจะเป็นอีกไขมันอีกสีหนึ่งคือไขมันที่ชื่อว่าไขมันสีน้ำตาลถ้าเกิดคุณดูตามภาพค่ะนะคะไขมันสีน้ำตาลเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบของตัวเซลล์ไขมันที่มีไมโตคอนเดรียค่อนข้างเยอะซึ่งตัวไขมันสีน้ำตาลเนี้ยทำหน้าที่คนละอย่างเลยกับไขมันสีขาวไขมันสีขาวนิ่มสร้างความอบอุ่นแต่ไขมันสีน้ำตาลนั้นค่ะจะเป็นไขมันที่ คุณ เท่าไหร่คุณจะยิ่งเผาผลาญได้ดีมากยิ่งขึ้นเอาละสินี่แหละค่ะคือ keyword ที่เรากำลังคุยณทุกวันนี้เองณวันนี้เลยแล้วก็เป็นเรื่องใหม่ๆด้วยที่กำลังจะเป็นกระแสอยู่ณตอนนี้คราวนี้มาถามว่าตอนนี้คุณมีไขมันสีขาวหรือไขมันสีน้ำตาลเยอะกว่ากันคำตอบคือส่วนมากมักจะบอกว่าอุ๊ยตายละฉันก็ไม่รู้หรอกแต่ที่ฉันเห็นเนี่ยคือมันมีความนุ่มนิ่มอยู่ที่ร่างกายเราอยู่ที่ผิวพรรณเราหรือแม้แต่อยู่ตามพุงตามตูดของเรานั่นเองถูกไหมคะอ่ะ คราวนี้เราจะดูได้ยังไงว่าเรามีไขมันสีน้ำตาลเยอะหรือน้อยขนาดไหนคำตอบคือคุณไม่สามารถดูได้ด้วยตาเปล่าค่ะเพราะว่าไขมันสีน้ำตาลนั้นเนี่ยความจริงแล้วมันจะอยู่ตามช่วงของต้นคอนะคะอยู่ตรงไหปลาร้าแล้วก็อยู่ตรงช่วงไหล่ ถ้าเกิดใครมีไขมันสีน้ำตาลเยอะยิ่งเยอะเท่าไหร่นะคะคุณจะมีระบบการเผาผลาญที่ดีนั่งเฉยๆก็ผอมแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าอีกคนนึงค่ะมีปริมาณไขมันขาวเยอะและไขมันน้ำตาลน้อยคนคนนั้นเนี่ยแค่หายใจก็อ้วนแล้ว นี่ประเด็นของไขมันสองสีนะคะและคราวนี้เองเนี่ยไขมันสีน้ำตาลจะเกิดขึ้นน้อยลงขณะที่คุณอายุ 20 ปีขึ้นไปตอนนี้เฉลี่ยแล้วอายุกันเท่าไหร่คะ เป็นความลับและอายุเป็นตัวเลขแน่นอนว่ามันจะเป็นความลับนี่แหละว่าทำไมตอนเด็กๆถึงน้อยกว่าผอมเร็วกว่ากินอะไรก็ไม่ค่อยอ้วนเผาผลาญก็ดีกว่าในขณะที่ณปัจจุบันนี้ค่ะกินไปแป๊บเดียวตัวบวมละกินไปแป๊บเดียวก็รู้สึกว่าใหญ่ขึ้นแล้วนะคะนั่นคือความลับของไขมันสีขาวกับสีน้ำตาลนะคะน้องในห้องส่งยิ้มค่ะบอกว่าเอ๊ะทำไมเอ๊ะสงสัยฉันจะมีไขมันสีน้ำตาลเยอะกว่าหรือสีขาวเยอะกว่านะคราวนี้ค่ะวิธีการดูแลรูปร่างนะว่าตัวเองเนี่ยมีไขมันสีน้ำตาลหรือไขมันสีขาวกว่าความจริงแล้วเนี่ยสามารถดูได้จากเปล่าด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูไขมันสีขาวแน่นอนก็คือยกแขนขึ้นมาค่ะที่ไขมันสีขาวนะมันจะอยู่ตามท้องแขนแล้วจะเป็นไขมันนุ่มนิ่มคุณก็ลองจับท้องแขนดูนะถ้าน้องแขนแบบดึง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 มีความนุ่มนิ่มยืดหยุ่นดีแสดงว่าคุณอ่ะมีไขมันสีขาวเยอะถูกไหมนะคะถ้าจับพุงแล้วเอามืออย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับครีมหนีบ แล้วเอามือหนีบที่หน้าท้องของคุณปุ๊บ แล้วสามารถดึงออกมาได้1นิ้ว เป็นต้นไป หมายความว่าคุณมีไขมันสีขาวที่พุงเยอะขึ้นแล้วไม่ต้องกลัวค่ะ สามารถหยิบได้เลยที่สะโพกบ้าง ต้นขาบ้างที่ตูดบ้างนะ ที่ก้นบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าหยิบได้เยอะเท่าไหร่แสดงว่าคุณมีอุดมไปด้วยไขมันสีขาว ซึ่งแน่นอนค่ะ พวกนี้มันไม่ดีหรอก เพราะมันทำให้ร่างกายเราย้วยนั่นเอง ถ้าเกิดมันเยอะเกินไปนะคะ ต่อมาค่ะ อันที่ 4 ค่ะ อันที่ 4 คือ บริเวณที่ไขมันไปอยู่ ความจริงแล้วเนี่ยบริเวณที่ไขมันอยู่อะค่ะ มันสามารถแยกประเภทได้3 area ใหญ่ ๆ ด้วยกัน area แรกก็คือไขมันที่ไปอยู่ในหลอดเลือดแน่นอนค่ะ แล้วก็จะมาคุยเรื่อง LDL HDL กันพวกของไขมันเลวใช่ไหมคะ แล้วก็พวกคอเลสเตอรอลต่างๆ นั่นคือ1 area แรกคือหลอดเลือด 2 ค่ะ ไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังก็คือไขมันที่อยู่ตามพุงตามตูดตามก้นนั่นแหละ ซึ่งจะเป็นไขมันที่อยู่บนผิวชั้นบน และเราก็จะสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ส่วนแบบที่ 3 คือ area สุดท้าย ซึ่งกำลังเป็นกระแสอยู่ แล้วแพทย์กลับมาสนใจในหัวข้อนี้ค่อนข้างมาก นั่นคือไขมันตัวร้ายค่ะ ที่เป็นสมุนระเบิดเวลา เขาเรียกว่าไขมันช่องท้อง นี่ไขมันช่องท้องหน้าตาเป็นยังไง ไขมันช่องท้องนี่เลยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะตามภาพเลย ก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคุณนะคะจะมีสรีระแบบรูปตรงกลางนะคะ ซึ่งรูปตรงกลางเนี้ยก็จะแบ่งเลยว่าคุณน่ะจะมีทั้งบริเวณที่ใส่ไขมัน มีกล้ามเนื้อ แล้วก็มีบริเวณที่ไขมันช่องท้องจะอยู่ ไขมันช่องท้องจะอยู่ตรงไหน จะอยู่แทรกเข้าไปข้างในส่วนลึกของร่างกาย ซึ่งจะเป็นไขมันแบบแข็งๆค่ะนะคะ ซึ่งตัวไขมันประเภทนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีนะ ก็จะมีสภาวะเหมือนกับอมลูกบอลไว้ที่พุง พุงจะใหญ่ๆหน่อยนะคะ ซึ่งไม่จำเป็นว่าคนคนนั้นจะต้องน้ำหนักเยอะนะ ว่าสามารถเป็นคนผอมแล้วพุงใหญ่ก็ได้ คราวนี้เรามาดูกัน เอ๊ะ ใครกัน ประเภทของไขมันช่องท้องกันเยอะๆบ้าง เพราะว่าไขมันช่องท้องจริงๆอะค่ะ มันจะบอกว่าถ้าเกิดคุณมียิ่งเยอะเท่าไหร่นะคะ จะยิ่งทำให้เกิดโรคร้ายในอนาคตมากขึ้นเท่านั้น คือโรคบ้าง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคความดัน เพราะว่าไขมันพวกนี้ยิ่งอยู่เยอะเท่าไหร่ มันจะยิ่งไปกระจุกอวัยวะค่ะ และทำให้อวัยวะทำงานหนัก และระบบสั่งการในร่างกายจะรวนหมดเลย ซึ่งณตอนแรกๆจะยังไม่รู้หรอก แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีไปเรื่อยๆค่ะ จะค่อยๆเกิดโรคเสื่อมมาในอนาคตนั่นเอง เหมือนระเบิดเวลานั่นเองนะคะ คราวนี้ เรามาเช็คกันดูว่าตอนนี้ของแต่ละท่านเนี่ยมีไขมันช่องท้อง มากหรือน้อยหรือพอดีอยู่นะคะก็จะแบ่งเป็นหญิงกับผู้ชายนะโดยวิธีง่ายๆก็คือคุณให้เจล จับเอวไว้ค่ะแล้วก็เตรียมสายวัดมา ให้เอาสายวัดนี่นะคะวัดที่บริเวณเอวบริเวณเอวก็คือตรงช่วงของตัวสะดือนะคะในขณะที่วัดเนี่ยกรุณาอย่าเข้าข้างตัวเองด้วยการเขม่วพุงเด็ดขาดให้ทำตัวตามสบายเต็มที่แล้วก็วัดที่บริเวณรอบเอวนี่คือ1เลขนะคราวนี้เลขที่2ค่ะให้วัดที่บริเวณจุดที่ใหญ่ที่สุดของช่วงบริเวณสะโพกก็คือวัดจากด้านหน้ามาด้านหลังอย่างเงี้ยนะคะตามภาพเลยคราวนี้เมื่อได้เลขของรอบเอวและรอบสะโพกเรียบร้อยแล้วให้คุณเอามาหารกันถ้าผู้ชายได้เลขเกิน 0.95 นะคะแสดงว่าคุณมีไขมันช่องท้องที่มากเกินไป แต่ถ้าผู้หญิงเลขต้องน้อยกว่านะไม่ใช่ผู้หญิงจะเลขเยอะกว่านะคะผู้หญิงต้องเหลือแค่ 0.8 ลองดูค่ะนะคะมีไหมคะสายวัด ถ้าไม่มีเดี๋ยวหลังไลฟ์นะลองไปเช็คตัวเองดูนะคะเมื่อคืนก็แอบวัดมานิดนึงว่าตัวเองจะเกินหรือเปล่านะสุดท้ายยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะเหมาะสมอยู่ซึ่งตรงนี้จะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าความจริงแล้ว นอกจากเรื่องของสรีระรูปร่างที่มันเกิดจากไขมันสีขาวแล้วทำให้เราอ้วนความจริงคือมีเรื่องของไขมันแฝงที่อยู่ในช่องท้องซึ่งเป็นหัวข้อที่อันตรายแล้วก็น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันซึ่งมันจะทำให้เกิดโรคร้ายในอนาคตนั่นเองค่ะนะคะคราวนี้วิธีนี้ลองเอาไปเช็คกันดูนะว่าใครมีไขมันช่องท้องมากน้อยขนาดไหนตอนนี้ค่ะใครดูไลฟ์อยู่แล้วสามารถหา สายวัดนะลองเอามาวัดดูค่ะว่าตอนนี้ใครเกินบ้างนะคะถ้าเกิดใครเกินบ้างเนี่ยลองคอมเมนต์มาดูนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากนี้ค่ะคุณจะสามารถลดไขมันช่องท้องลดความสรีระที่คุณไม่ต้องการได้หรือเปล่านะคะ
คุณธิดารัตน์บอกว่ามองด้วยตาเปล่าก็รู้ว่ามาก
ค่ะ <laughs> มีคนบอกว่ามองด้วยตาเปล่าก็รู้ว่ามากค่ะนะคะนะถ้าเกิดว่าบอกว่ามองด้วยตาเปล่ารู้เลยเนี่ยแสดงว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาดูแลตัวเองนิดนึงค่ะนะคะด้วยวิธีการจัดการแบบพิเศษกันนะคะคราวนี้ค่ะพอเราทราบแล้วเนี่ยมีอีกหนึ่งหัวข้อเราก็เลยบอกว่าเนี่ยคนที่มีไขมันนะสามารถดูได้ด้วยตาเปล่าเหมือนที่คุณธิดารัตน์บอกเลยว่าโหถ้าดูแล้วเนี่ยฉันใหญ่โตมโหฬารมากเนี่ยหมายความว่าอย่างนี้ค่ะภาพเนี่ยเวลาที่คุณอะค่ะไป ซื้อหมูซื้อเนื้ออะไรพวกนี้นะคะมันก็จะแบ่งเป็นไขมันกับตัวเนื้อใช่ไหมคะ ไขมันกับตัวเนื้อซึ่งภาพที่เกิดขึ้นคือในปริมาณที่เท่ากันอะของน้ำหนักกิโลอะค่ะของไขมันกับเนื้อ2กิโลกรัมอะภาพที่จะเกิดขึ้นก็คือภาพของไขมันเวลาคุณซื้ออะคุณจะได้แบบปริมาณที่ใหญ่โตรู้สึกใหญ่มากในน้ำหนักแค่2กิโลแต่ในขณะที่คุณซื้อเนื้อสดๆอะค่ะที่มีไขมันเนื้อมันจะชิ้นกระป๊อกกระแป๊กเอง เล็กนะคะภาษาใหม่มาละกระป๊อกกระแป๊กนะมันก็จะเป็นภาพที่ให้เกิดขึ้นว่าความจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอ่ะอุดมไปด้วยร่างกายอุดมไปด้วยมัสเซลหรือกล้ามเนื้อคุณจะเป็นคนที่ตัวเล็กและกระชับ ขณะที่คุณอุดมไปด้วยไขมันสีเหลืองสีขาวๆเยอะแยะมากมาย หมายความว่าคุณอาจจะมีพวกไซส์ XL ไซส์ใหญ่ได้ซึ่งสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ก็อันนี้เป็นภาพให้คุณเห็นนะ ง่ายๆเลย แล้วมันก็จะเป็นคำตอบว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าคุณมีการดูแลร่างกาย ดูแลระบบเผาผลาญกระตุ้นไขมันสีน้ำตาลได้เมื่อไหร่ บางครั้งน้ำหนักอาจจะไม่ลง แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือกางเกงจะเอวหลวม กระโปรงจะเอวหลวมนะคะ เพราะว่าน้ำหนักของกล้ามเนื้ออาจจะหนักกว่าไขมันในภาพที่เราเห็นแบบนี้นะ คราวนี้ค่ะ เราเริ่มเข้าสู่ไอเดียของเราละ คราวนี้เราปูมา 3-4 หัวข้อแล้วเนาะ คือเรื่องของการเผาผลาญใครเผาผลาญดี คนนั้นจะมีชัยเกินร้อยนะ นั่งเฉยๆก็ผอม หายใจเฉยๆก็ผอมได้ ในขณะถ้าใครเผาผลาญไม่ดี หายใจก็อ้วนแล้วนะ หัวอันที่2ไขมันขาวที่เราไม่ชอบที่มันเกิดเซลลูไลท์เราก็ต้องกำจัดมันออกไปให้ได้ 3 คือไขมันสีน้ำตาล ถ้าคุณสามารถทำให้ไขมันสีน้ำตาลของคุณ กลับมาทำงานได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งกลับมาเยอะขึ้นอีกครั้งหนึ่งคุณจะเป็นเสมือนการเผาผลาญแบบเด็ก คือกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะคะ แล้วก็เผาผลาญดีค่ะ และสุดท้ายคือ 4 ค่ะ ก็คือไขมันช่องท้อง ถ้าใครจัดการเรื่องไขมันช่องท้องได้แน่นอน จากที่คุณอมลูกบอลไป ลูกบอลจะหายไปค่ะ สุขภาพจะแข็งแรง และโรคเสื่อมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ คราวนี้นะคะคอนเซปต์ของตัว Products ค่ะ วันนี้ เราจะคุยกันเรื่องของตัว macane กัน macane เนี่ยค่ะคอนเซปต์ก็คือคุยง่ายๆเลยว่าระบบเผาผลาญดีนะคะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาคนที่ทำแบบโบราณนะคะของผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักเนี่ยก็มักจะบอกว่าฉันขอทำให้เธอหรือขอทำให้ใครสักคนหนึ่งที่ทานผลิตภัณฑ์นั้นไม่กินข้าว เออไปเลยเบลอเบลอไปเลย แล้วผอมแบบนั้นคือผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักที่มีสารต้องห้ามนะคะ หรือปรุงสูตรประกอบแล้วไม่ได้ดูแลองค์ประกอบหรือความสำคัญของร่างกายอะค่ะและกลไกตามธรรมชาติแบบถูกต้อง แบบลักษณะนั้นจะทำให้คนที่ทานนั้นผอมแบบชั่วคราว แต่ไม่ได้หุ่นดีแบบชั่วโคตรนะคะ เพราะว่ามันเป็นการแค่ปรับสภาวะร่างกายแค่ชั่วขณะเฉยๆ หากตัวสูตรตำรับทำไม่ดีจะเกิดสภาวะ yoyo effect ในอนาคต เพราะว่ามันเป็นการหลอกร่างกาย ให้ร่างกายต้องดึงพลังงานชั่วคราวออกมาใช้นั่นเองนะคะ พลังงานสำรอง คราวนี้ concept product ค่ะ ก็จะในส่วนของตัว macane นะคะ ก็จะช่วยหนึ่งก็คือเรื่องของการเร่งการเผาผลาญค่ะ สามารถดึงไขมันทั้งไขมันใหม่ไขมันเก่าออกมาใช้ 2ก็คือสามารถปรับดัชนีมวลกายค่ะก็คือค่า BMI ของร่างกายทำให้เกิดสภาวะที่สมดุลด้วยแล้วก็3ค่ะสามารถลดน้ำหนักได้อย่างปลอดภัยไม่โยโย่ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่หือไม่อือกินลดน้ำหนักแล้วไม่สบายใจไม่สบายตัวอันนี้จะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าทั้งหมดนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดมาจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะคราวนี้ จุดพิเศษของผลิตภัณฑ์เราก็จะมีการคัดสรรแหละในเรื่องของ4หัวข้อที่เราเล่านั่นนะคะมาแล้วก็ทำให้เราเกิดมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า macane นะคะคราวนี้ macane เนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทันไหมคะ ต่อไปค่ะ macane นะบอกว่าหลังจากนี้เราจะไม่ อมลูกบอลไว้ในพุงแล้วนะคะเราจะมาจัดการด้วย macane กันนะ คราวนี้ค่ะ macane สูตรของเราเป็นสูตรแบบไหนคำตอบแรกคือ macane ค่ะเป็นสูตร Super Burn นะคะธรรมดาไม่ใช่เดอะเจมละนะคะเพราะเดอะเจมเนี่ยจะเป็นการคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่จะต้องมีคอนเซปต์แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะต้องเห็นผลแล้วก็ปลอดภัยค่ะนะคะสูตรนี้เป็นสูตร Super Burn Super Burn คืออะไรก็ฉันอยากจะย้อนวัยอยากจะเสกของคุณให้คนที่ทานผลิตภัณฑ์นี้กลับมามีร่างกายที่สมบูรณ์มีการเผาผลาญที่สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งแม้อายุของคุณจะเยอะขึ้นหรือแม้กิจวัตรประจำวันของคุณนั้นจะเยอะขึ้นนั่นเองค่ะสูตร Super Burn นี้ทำยังไงได้บ้างก็คือ burn ไวนะจะพาคุณจ็อกกิ้งออกกำลังกายทั้งที่ว่าคุณนั่งดูทีวีดูซีรีส์อยู่นะคะอันนี้อาจจะชอบใจในใครหลายๆคนนะคะ2ค่ะสูตรแบบธรรมชาติปลอดภัยคนที่มีปัญหาสุขภาพก็สามารถรับประทานได้เพราะว่าสารสกัดทุกอย่างที่เราเลือกมาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะนะคะแล้วก็มีความปลอดภัยแล้วก็แล้วไม่เกิดอาการ yoyo effect นะคะซึ่ง yoyo effect เนี่ยเราก็เล่ากันมาแล้วเนาะก็คือสภาวะที่ร่างกายเนี่ยมีการดีดน้ำหนักขึ้นหลังจากที่น้ำหนักลงอย่างรวดเร็วแล้วก็ over ขึ้นแบบคูณ2คูณ3คูณ4นั่นเองนะคะนี่คือ macane Super Burn burn ไวปลอดภัยไม่ใช่ <laughs> macane ค่ะ Super Burn burn ไวธรรมชาติปลอดภัยแล้วก็ไม่โยโย่นะคะ